ครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม
มาครับ
Minecraft พั้งเกอร์เกม
ตอนนี้ผมก็อยู่ด้วยนะครับวันเนี้ย
ผมก็อยู่ด้วยคนหนึ่งครับ
วันนี้เล่นกันอยู่สามคนทีมกันโอ้โหเฮ้ยมี skin เหมือนผมด้วยอยู่ข้างๆคุณบอยดิถือขวานเพชรอะ
เนี่ย
skin คล้ายๆผมอะนั่น
โอ้ใช่ใช่
โคตรคล้ายเลยอุตส่าห์
นี่นะครับ นี่ก็คือคนที่มาอยู่กับทีมพวกเรา
หัวคุณมี
ก็คือศูนย์ห้าสี่หนึ่งส่งเสียงหน่อยครับ
เออ
เอาละครับนี่ก็ Thailand ไทยนะครับ
เฮ้ยมีคันนี้มี enchant
ส่วนผมก็อภิวัตนะครับ
เออเขาอัปเดตแล้ว
ชื่อเดิมถ้าใครเจอผม skin นี้ นี่นะครับ skin นี้ skin skin ประจำผม ใครเจอผมใน
ถ้าผมแล้วก็
ลักษณะ skin แบบนี้ก็คือผมมาถึงแล้วนะครับ ผมมาถ่ายคลิปนะครับ ใครเจอนะครับ
ถ้าไม่บางทีแอบไม่ถ่ายนะฮะ
ถ้างั้นผมขอตัดไปตอนที่มันจะเริ่มแป๊บนึง เอาละครับก็ let's go ไปเลยครับไปเลยครับ ไปแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับ เปิดกล่องข้างๆเปิดแล้วโอ้โหอย่างเร็วครับ
ไปแล้ว
มือไวใจต้องนิ่งครับ
เอ๊ะคุณบอล
เรียบร้อยหมดเลยครับ
คุณบอล
สปาร์ต้าเรียบร้อยครับได้ขวานมาแล้วครับโอเคครับอยู่ไหนกัน
ตรงนี้นะ
คุณบอล
ไปตาม
ผมยังไม่มีของเลย
ในไงเจอแล้วตามมาบีมตามมาออกมาออกมา
คุณบอกเขาไม่มีอาวุธมีแต่อาหาร
ไม่เป็นไรตามผมมาตามผมมา
ยังไม่มีอะไรเลย
ตีกันได้ยัง
ตีได้แล้วตีกันได้แล้วอุ้ยใครตีหลังตูดผม
ไอ้นี่ไอ้นี่ทำเป็นอดเก่งไอ้นี่ทำเป็นอดเก่ง
หลบไปหลบไปถอยมาถอยมาถอยมาด้านหลังคุณนะถอยมาให้หมด ถอยมาให้หมดถอยมาให้หมดถอยมาให้หมด ถอยมาถอยมา
ถอยมาถอยมา
ถอยมาผมเองผมเองอเล็กตาย
โอ๊ยโอ๊ยไอ้บีม
อ้าว
ตายอีกหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ
นี่กองกอง
อุ้ยอีนี่มาอีกแล้วอีนี่มาอีกแล้วช่วยกัน
จัดการมัน
ไม่ต้องตีไม่ต้องตีผมตีเองผมตีเองโอ้โหไอ้ไอ้ตุ๊ดเอ้ยอุ้ยอาหารผมไม่มีอาหาร
เออ
อุ้ยมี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 
เฮ้ยน้องไก่
หนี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  คุณอมเหนียวมา
ผมได้น้องไก่
ผมไม่มีอาวุธแล้ว
ผมก็ตีมันด้วย
มาผมลุยเองหลบไปผมลุยเอง อีวันสลิคุณโอมหลบไป ผมเอง
ตีให้ตายตีให้ตาย
ผมนี่แหละจะตายแต่ผมไม่ตาย
ขอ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 
มามาเอามาเอาขวานคุณโอมมานี่
ขอ
อ่ะ อ้าวขวานหนู เอาคุณโอมลืมไปมันโยนของให้กันไม่ได้มันต้องไว้ในกล่อง ขวานเอ้ยดาบหินอยู่ไหนอะ ไม่ได้อยู่ที่ผมละโอ้โหผมต้องการอาหารด่วนไม่เป็นไรผมมีผมมี นี่เห็นชื่อตรงนั้นเยอะๆไหม
อืมโคตรเยอะไม่ต้อง
มาใครก็ได้มาเอารองเท้าเหล็กสักคนหนึ่ง
ขอขอ
โอเคเอาไป เดี๋ยวผมจะให้รองเท้า
ขอขออะไรพอดีอะไรพอดีเลย
มา เอาเอารองเท้าเหล็กไปก่อนอ่ะบีมาเอานี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้ มาไปเปิดในกล่องดีกว่า
มีคนมาคนมา ไม่ต้องไม่ได้
โอ้โห
หลบไปหลบไป
ขวานไดมอนด์
หลบไปหลบไปผมเองอุ้ยเลือดผมจะหมดเลือดผมจะหมด
โอ้ยคุณบีมมามาข้ามให้ได้ข้ามให้ได้
ไม่ได้เลือดผมเหลือครึ่งหลอด
โอ้ยอีเหี้ย
ช่วยกันฆ่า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 
ฆ่าบ้าอะไรแอะ
มาเติม
เฮ้ยศพคุณบอย เฮ้ยศพมันอ่ะ
เฮ้ย
ปะโถเอ้ย
คุณบีมข้างหลัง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 
ศพ เย้
โอ้ย
ก็ขอตัดคลิปไปตรงที่จะเล่นต่อนะอันนี้นะครับโอ้โหชนะชุดเกราะไดมอนด์ได้
ผมครับผมครับ
ใช่ชนะชุดชุดเกาะไดมอนด์คือคุณบีม
ใช่ครับชนะได้สุดยอดมากๆไปต่อกันเลยเอาละครับวันนี้ก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้เริ่มตั้งนานแล้วเอาละครับก็มาอยู่กับพังเกอร์เกมรอบที่สองนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้พวกเราชนะ ไม่ใช่พวกเราชนะหรอก
พ่อผมผมนั่นแหละเพราะว่าเล่นชื่อผมไง มอย
ใช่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 
หายใจอ่ะ
โอ้ยไม่ได้ด่าอีกละเป็นสีอะไรมันเนี่ย ขอควานเอา
ผมได้ดาบไม้ ทุกคนอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่กันให้หมด
มีมาเนี่ย
อยู่นี่ทางนี้มาทางนี้
โอ้
ระวังไอ้นี่มันจะมาตีผม
ไปฆ่า เอเอ็น ก่อนไปฆ่า เอ เอ็น ก่อน มันบอกว่าตายอ่ะไปแล้วเจือนโอ้ยเดี๋ยวขอเจือนซอมบี้ก่อนขอเจือนซอมบี้ก่อน
เฮ้ยระวังครับ
ฆ่ามันจะมาตีผมอีกแล้ว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยหลบไปหลบไป เอือไอซอมบี้ไอซอมบี้
ผมไม่มีอาวุธ
เดี๋ยวก่อนคุณบีมลบหนีหนีหนี
คุณบีมหนีคุณบีมอย่าโดนไอ้มันฆ่าไอ้ที่มันหัวตาย
อุ้ย
ไม่ขี้โกงนี่หว่าลุมกัน
อุ้ยคุณออมผมจะตายแล้ว
ผมมีดาบที่ไหนล่ะ
ฮะ พี่โจ
ผมเหลือสามหลอดเอง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ย ก็เตียมึงเหลือตีตัว
โอ้ยโอ้ยผมเหลือหนึ่งหลอดแอะ
มึงอยาก เหลือดาบไปไหนแล้ววะเนี่ย
เอาละครับก็นี่มันอยู่กับตาที่สาม Let's go วี ไอ พี เข้ามา ขวานไดมอนด์
โอ้แม่งแย่งกู เออแม่งกูไม่ได้ของคำเป๊ะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คุณบอลล่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้เต็มเลยขาดแค่เสื้ออย่างเดียว
นี่
นี่ผมอยู่กับโอมบีมานี่โอเค
เอ้าถึงแล้ว
เฮ้ยมีคนขึ้นไปข้างบน
มาคราวนี้ผมจะเจือนให้หมดทุกคนเลย เจือนให้ได้เจือนยัง เจือนได้ยัง คุณโอมหนีเอ้ย
อ่ะ โอ้ยของนี่มัน
เฮ้ยบีมหลบไปผมจะฆ่าผู้หญิงฆ่าตีกันได้แล้วตีกันได้แล้ว อุ้ยแฮก โปโป วี ไอ พี โป วี ไอ พี โป
โอ้ย
สองคน
ทุกคน
เอาเล่นอะไรกันเนี่ย
ติดไฟไปดิทำไม
โอมอยู่ไหน
ทำไมมันไม่ติดไฟวะ
อยู่ไหนไม่ให้พวกเรามาช่วยเลยโอ้โหขวานไดมอนด์ขวานไดมอนด์ ขวานไดมอนด์
โอ๊ย
เลโก้เลโก้
แหละ
ดาดาดีดาดา
ให้ก็ได้ช่วยสู้ด้วย
คุณบี วิ่งหนีก่อนวิ่งหนี
เดี๋ยว
อีผู้หญิงคนนี้เล่นใช่ไหม โอ้โหโปด้วยนะ
แหละจะตายแล้ว
อืมอืมอืมเล่นกับใครตายแล้วตายแล้วมันตายแล้ว
ใช้ไฟแช็กไม่ได้เหรอ ใช้ไฟแช็กไม่ได้เหรอ
โอ้กูไม่เอาแล้วนะ
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
ตายอยู่แล้วอ่ะ
เอือ
วี ไอ พี กำลังโดนตีครับผม มีศพเต็มเลย
อุ้ย
เนี่ย
วี ไอ พี ตีช่วยหน่อยเอือ
เนี่ยทิ้งก็ตามให้ฉัน
ชิคตายอีกแล้วโอเคคลิปก็สั้นๆ